สวัสดีครับแดเนียล
สวัสดีครับ คนไทยทุกคน
ในไฟต์นี้นี่รู้สึกว่าจะชกในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ
เอ็ม เอ็ม เอ yeah
ครับ ความพร้อมของเราในไฟต์นี้เป็นยังไงครับ
ไม่เข้าใจ ครับขอโทษ
Uh, yeah, I'm, I'm going to translate for you.
อ๋อ
Uh, for this fight, you are going to compete in the M M A bout um, against like uh, Little Adiwang.
ใช่ใช่
So please tell us your readiness ahead of the fight.
ใช่ใช่ ใช่อ่าผม yeah แข็งแรงอ่าซ้อมเยอะๆ and uh, yeah, I, I will do my best you know I will do my best to get the win and um, I want to show my skill because I feel uh, ซ้อมเยอะๆแข็งแรง my training skill get a lot better, so yeah,
อื ม
look forward to it and yeah, สู้ๆ
ก็เขาก็บอกว่าไฟต์นี้เนี่ยเขาก็ได้เตรียมความพร้อมมาค่อนข้างดีก็พยายามซ้อมให้ให้เยอะขึ้นเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเกิดซ้อมเยอะๆขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็นโอกาสในการเอ่อทำให้เขาชนะมากขึ้นในไฟต์นี้ค่ะ
ในไฟต์นี้ดาเนียลหนักใจอะไรไหมครับ
Um, do you uh, concern or worry about anything um, uh, for this fight?
I concern let the fans down Thailand, so I that's why I make sure prepare in my mind. I want to do this for Thailand. I'm in Thailand now. Last time I lose, so I would be dream come true to show the Thai fans that I am a better fighter and I will come prepared and strong and do my best to get the win.
สิ่งที่เรากังวลอย่างเดียวสำหรับไฟต์นี้เนี่ยก็คือว่าเขากังวลกลัวแค่ว่าจะทำให้เอ่อแฟนๆชาวไทยผิดหวัง ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเอ่อเขาก็เลยพยายามที่จะแบบเอ่อทำให้ดีที่สุดในไฟต์นี้เพื่อที่จะจะทำให้ชาวไทยเอ่อแฟนๆชาวไทยเนี่ยคือเอ่อมีความภาคภูมิใจแล้วก็เอ่อภูมิใจในตัวเขาแล้วก็เอ่อไม่ผิดหวังในตัวเขา
เหมือนนอกจากเขาจะชกได้หลากหลายกติกาแล้ว น้ำหนักของเขาเองก็เหมือนจะหลากหลายรุ่น จริงๆแล้วน้ำหนักที่เขาดีที่สุดนะครับ พิกัดอะไรครับ
Uh,
So um um at the previous we all all already knows that you um used to fight in several like uh um bout like uh, Muay Thai, um,
mm,
um M M A, and then so uh, we would like to also like uh, uh apart from the the match, uh we are talking about like the weight class also. You are moving up and then going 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 down, and then so please tell us what what is your base weight class?
mm. Uh, yeah, this one อ่าห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดกิโลห้าสิบหกกิโลดีมากผมแข็งแรงอ่าหกสิบเอ็ด yeah, I need to ซ้อมเยอะๆ need to get big, but yeah, this one my favorite weight class, but ชอบข้าวเหนียวหมูย่าง so I can eat so much and come up. <laughs>
ก็เขาบอกว่าในรุ่น strawweight เนี่ยแหละค่ะ ห้าสิบเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ เป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเขาที่เป็นสิ่งที่เป็นน้ำหนักที่เขาถนัดที่สุดขึ้นไป หกสิบ หกสิบเอ็ด หก หกสิบเอ็ด เขาบอกว่าอาจจะเยอะขึ้นไปหน่อยนึง
Mm,
แต่ว่าคือเขาก็ได้mention ได้แจ้งว่าถ้าเกิดเขาแบบกินเยอะๆมากขึ้น มันก็จะสามารถแบบเพิ่ม
yeah
กินข้าวเหนียวหมูย่างเยอะขึ้น เขาก็จะสามารถเพิ่มน้ำหนักไปได้มากขึ้น
yeah
แต่ว่าน้ำหนักที่เขากำลังจะแข่งขันในไฟต์นี้นี่แหละค่ะเป็นน้ำหนักที่เขาพอใจที่สุด
อืม ชอบชอบอาหารไทยมากๆ so uh, หกสิบเอ็ดโอเคได้ but สองเดือนสามเดือนกินเยอะๆซ้อมเยอะ
อืม
yeah.
อาหารไทยสำหรับคุณครับ รู้สึกคุณจะพูดมากเลย
<laughs>
เมนูไหนคือ best of the best ของคุณ
อ่า
Best of the best on Thai food.
best best of the โอ้
Yeah, which one is your favorite?
เบอร์หนึ่ง number one อร่อยมาก
Which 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 food?
ๆอ่าโอ้เอ็มโอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่า
อืม
yeah ส้มตำ
อืม
ชอบ and อ่าข้าวสวย
อืม
อาหารเชียงใหม่ชอบมาก
อืม
and yeah ข้าวเหนียวหมูย่างโอ้ดีมากๆ
อืม
<laughs> Now I'm hungry I'm hungry หิว
ก็เขาก็ได้บอกว่าเขาชอบอาหารไทยเนาะก็เมื่อกี้เขาได้แจ้งว่าเออสิ่งที่เขาชอบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเอ่อข้าวสวยข้าว
<laughs>
อืม
เหนียวเอ่อส้มตำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โดยเฉพาะข้าวเหนียวหมูย่างที่เขาได้พูดถึงข้าวข้าวเอ่อเอ่อข้าวซอยแล้วก็เอ่อข้าวเหนียวหมูย่างที่เขาได้พูดถึงสองครั้งค่ะ
อืม อืม อืม
Yeah
เอ่อดาเนียล
ชอบชอบกุ้งชอบปลาอะไรอะไรก็ได้
อืม ดาเนียลเคยชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง พูดถึงตัวของดาเนียลเองมีเป้าหมายอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ครั้งหนึ่ง
อยากจะชิงแชมป์ในรุ่นไหนหรือกติกาไหนอีกครับ
อ่า
So um, um, previously we already know that you used to compete in the, the world title uh, once, and then uh, uh, and if in in the future, what was your, what is your plan?
yeah Yeah, plan uh ผมชอบโดย uh yeah, I I love fighting, so I want to keep fighting and I want to work my way up to a championship belt. Uh, whatever, how long it takes, now I take the time to get there and train hard and hope one day I do become champion. But my first goal, I want uh, Muay Thai M M A. Yeah, ผมชอบ those sports. Yeah.
In this weight class?
Yeah, in this weight class.
โอเค ก็เอ่อใช่ครับก็ก็ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้แข่งขันในไฟต์ชิงแชมป์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือผมกำลังพยายามอย่างมากที่สุดที่จะก้าวไปถึงจุดๆนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพยายามอย่างมากที่สุดในการที่จะได้มีโอกาสในการแข่งขันในไฟต์เอ่อชิงแชมป์ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะแข่งขันในอันดับแรกก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของผมเนี่ยก็คือการแข่งขันมวยไทยแล้วก็อันดับสองก็คือเป็นไฟต์ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่น weight class strawweight อันนี้ครับ
Mm.
ดูเหมือนว่าจะพูดถึงแฟนๆมวยชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับแดเนียลครับ อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆมวยชาวไทย รบกวนช่วยพูดเป็นภาษาท้องถิ่นหน่อยได้ไหมครับ
Uh, so anything uh, you would like to say to all Thai fans, because uh, uh, you already mentioned to uh, Thai fans quite a lot.
Mm.
So anything you would like to say to them in Thai?
Yeah. Oh, yeah. ขอบคุณมากที่สนับสนุนผม Uh, very, very grateful. And uh, I just want to say thank you for your support. And you help me rise, and I see the fans, and it makes me happy. And I want to do it for you. I want to do it for Thailand. And I cannot wait to show you this weekend that I will do it for you. And I do my best. And thank you so much. ขอบคุณมาก And then maybe if I see you in the street, then I can ชนแก้ว and หมดแก้ว with you if I see you, and just to say thank you.
ขอบคุณมากครับ
Yeah.
หวังว่าพวกเราจะได้ชนแก้วไปกับดาเนียลนะครับ
<laughs> ชนแก้ว
ชนแก้ว
ขอบคุณมาก Thank you.
ผมขอ